สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ มาแล้วครับ สำหรับตู้คีบ ตุ๊กตา ฮ่าฮ่า แล้วผมก็มีดองไว้ ห้าร้อยสามสิบ เหรียญนะไอเหรียญยิ้มเนี่ย เออ มา เราจะไปสุ่มอาวุธอัศวินจักรกลกันครับ ลุย
けてみろ。絶技。
มา ไม่ต้องพูดมากครับ เปิดใช้ตู้คีบไปเลยฮะ เลือกไปเลยฮะ อย่าเลือกผิดนะ อ่าฮะ นี่ฮะ มันชื่อว่าอะไรฮะ มีกดได้หรือเปล่านะ ยังดูไม่ได้ โอเค อันนี้แหละฮะ ของอัศวินจักรกล แล้วก็อันนี้เลือกเป็น อันนี้ อันนี้ ตัวอะไรดีเนี่ย ตัวอาวุธ ตัวนี้ อ่ะ เลือก เลือกเท่า เท่านี้แล้วกัน การอัพดาวนะ โอเค การอัพดาว อืม ตัวอัญเชิญ อันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะ มันเลือกได้เยอะป่ะ โอเค เออ ประมาณนี้ อันนี้เลือกอันนี้ อันนี้ อันนี้ ตัง โอเค อันสุดท้าย อันสุดท้าย เอาอะไรดี <laughs> อันนี้ก็สำคัญ อันนี้ อันนี้ นะ หลังๆมาอันนี้ก็สำคัญแล้วเนี่ย โอเค skill ไหม นิวเคลียส โอเค มันเลือกได้หลายอันนะ refresh ร้านค้า โอเค ไป ผมจะสุ่ม โอ้โห ผมก็ดองไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ถ้าได้อาวุธอัศวินเมื่อไหร่ก็คือเลิกนะครับผมประหยัดไปในตัว เพชรของผมก็มีดองไว้ แปดพัน แล้วก็ถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆก็ต้องใช้แบงค์นะฮะ แบงค์ผมก็มีประมาณเท่านี้ เอาไปซื้อกุญแจหมดแล้ว <laughs> ต้องเหลือไว้ซื้อกุญแจด้วย กำลังหา speed ของโซนิกอยู่นะ โอเคมาจังหวะแรกปุ๊บ โอเค หีบดัดแปลง มา ขอ ขอไวๆ ขอให้ได้ไวๆ อย่าเกลือเลย ขอร้อง ป้าไป ชิปเฉพาะ อื้อหือ มา ต่อ เฮ้ย ผมดองไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะประหยัด ประหยัดเพชรไปเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย โอเค การ เอ พี ตาเฉพาะนะ โอ้โห สีเขียวมารัวๆเลย มันต้องเป็นสีแดงไม่ก็สีม่วงใช่ไหม อ่ะ ตั๋วอัญเชิญพิเศษมา ลุยกันต่อ ตอนนี้ใช้ทีละห้าสิบแล้วนะ โปก สีเขียวมาอีก อืม การ์ด อี เอ็กซ์ พี <laughs> ต่อไป จับสีอะไร สีม่วง สีม่วงว่ะ สีม่วงมาว่ะ ปุ๊บ อ๋อ การ์ด อี เอ็กซ์ พี อีกแล้ว มาสีเขียวอย่างนี้ก็น่าจะเกลือกันตามระเบียบปึก โกจะ อันนี้ผมจะบอกว่าผม รับ quest มาหมดแล้วนะ เออ ของวันเนี้ย เดี๋ยวเราพรุ่งนี้รับอีก เออ แต่ว่าผมรีบไง ผมรีบ อันนี้รับหมดแล้ว ไป ไปกันต่อ หกสิบ ปึ๊บ มา โอ้โห ตำราว่ะ จับทีละแปดสิบแล้วนะ สี สี สีเขียว สีเขียว ปึ๊บ อื้อหือ การ์ด อี เอ็กซ์ พี เป็นตาของโล่นะ ต้อง ต้องหยิบสีแดงแล้วมั้งเนี่ย หยิบสีเขียวไหม ปึ๊บ โอ้โห ตา อี เอ็กซ์ พี มารัวๆ จับทีละแปดสิบ ครั้งหนึ่ง สีม่วงว่ะ มา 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 โอ้โห โบนัส เอาละ เอาละ เราต้องใช้หกร้อยเพชรแล้วนะ โอ้โห โคตรแพง หกร้อยเพชรในการจับหนึ่งครั้ง มา เฮ้ย สีแดงว่ะ มาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห นิวเคลียส มา เหลืออีกแปดทีนะ จับทีละหนึ่งร้อย ใช้หนึ่งพันเลยนะ ไป จับจังหวะนี้ ท่าทางจะต้องเหมาตู้อ่ะ สีเขียวปุ๊บ โอ้โห เขียวก็ได้เขียวจริงๆ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเพชร โอ้โห อย่างหนัก อย่างหนัก เหลืออีกเจ็ดที กึ๊บ โอ้ ตัว refresh ร้านค้า โอเค เออ เดี๋ยวอัพ patch มาแล้ว เขาบอกว่า เอ่อ การ drop ไอ item อุปกรณ์สีส้มในร้านค้าก็จะดีขึ้นด้วยนะ เออ รอดู รอดู patch ใหม่นะฮะ patch ใหม่นี่ปรับอะไรเยอะเลย นี่สีแดง สีแดงว่ะ สีแดง โอ้โห ตัวอัญเชิญทั่วไปให้ตายเถอะ โอ้ ทีละพันสองแล้วนะ ทีละพันสองแล้วนะ ไป เหลือห้าที สีเขียวว่ะ กึ๊ก การดับดาว โอเค มา เหลือแต่ของที่ใช้แล้วคุ้มๆแล้วมั้ง <laughs> พันสามร้อยเพชร จัดไป หยิบขึ้นมา โป๊ก ชิ้นส่วนปีศาจ โอเค พันสี่ ต้องใช้ ต้องใช้แบงค์แล้วล่ะ โอ้โห เกม ต้องเหมาตู้จริงๆอะเนี่ย กึ๊บ มาไหม โอ้โห ตัวสะพายการอัพดาว แม่เจ้า มันจะไม่มาเหรอ พันห้า ต้อง ต้องใช้แล้วนะ ต้องใช้เพชรแล้วนะ มา พันห้า ปึ๊บ ไป เหลือสองทีก็คือลุ้นว่าตอนนี้ก็ต้องได้แล้วล่ะ โอ้โห ไม่มา <laughs> สรุป เหมาตู้จ้า พันแปด โอเค ไป โอ้สีแดงอันสุดท้าย เออ เรียบร้อยดีนะ มีดองไว้นิดหน่อย โอเค มาแล้ว ลูกบาศก์กลยุทธ์นะ ลูกบาศก์กลยุทธ์เนาะ ใช้อัพเฉพาะ ไอเทมเฉพาะของอัศวินจักรกลนะ ไป เราไปอัพกัน
強くなった。
ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ใช่ อันนี้ การ์ดสินะ มา อัพดาวกันเฮ้ย การ์ด buff การ์ดอัพดาวมี ยี่สิบ เลยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อัพไปก่อน อ่า เดี๋ยวนะ อ่าน skill ก่อน อ่าน skill ก่อนดีกว่า โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไม่ ไม่เคย ไม่เคยใช้อันนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเล่นกิจกรรมตู้คีบแล้วสุ่มจนหมดตู้มาก่อนเลยนะ ผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะ Transform Silver ฮะ อันโจไอ skill ปกติจะโจมตีสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะสนามพลังนะฮะ แล้วก็โจมตี damage ต่อเนื่องพลังโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากสถานะสนามพลังนะ อืม แล้วก็สะสมสร้างพลังโจมตีสะสม สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่ ขั้นนะ แล้วก็ใช้จิตลบลบห้าร้อยจุด ไอไอใช้จิตลบนี่น่าจะเหมือนกันนะ โอเค การอัพดาวแล้วเลือดไม้ตาย เลือดไม้ตายจะโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานะสนามพลังสร้างสร้างสร้างพลังโจมตี สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ฮะ สะสม สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สี่ขั้น แต่ติดลบก็ลบเหมือนเดิมฮะ ไป อัพเลยดีกว่าจังหวะนี้ ป้าไปครับ อืม เพิ่มมา สี่หมื่น พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานะ โอเค เราได้เลือด ulti แล้วนะ นี่นะ skill นี่ ไป เราไปทดสอบกันดีกว่า มา เราจะมาทดสอบกับเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่อันดับสองนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมสู้ได้ทุกคนเลยนะ ยกเว้นพี่บัส อ่ะ เราไปเริ่มจับคู่กันเลยฮะ จังหวะนี้ ปึ๊บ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  มา เจอใครดี นี่เจอคุณ วันบลาส วันบลาส เดี๋ยวขอโยกตำแหน่งยุงนิดนึง เพราะว่าเราจะกด เราจะใช้มือกดนะฮะ ไปครับจังหวะนี้ มา เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย หน้ากากหวานผมเร็วกว่านะ มาครับ มาถึงบทเพลงบันดาลใจฮะ เพิ่ม speed ให้เพื่อนร่วมทีม ตบไป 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 ตบหมา ตบจีนอส ตบให้หมด บทเพลงบันดาลใจจากฝั่งเขามาฮะ สดชื่น ตบปู่บอม ตบหน้ากากหวาน โอเค มา จู่โจมพริบตาใส่ยุงแดงเขาก่อนเลย จู่โจมพริบตาครับ ปาบ เข้าไหม ปื๊บ ไปที่ห้าล้านนะฮะ แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ
不愉快消えて。
แน่นอนว่าเข้ายุงแล้วอย่างนี้ กลื้มยุงแดงก็ไล่โจมตียุง อ้าว แต่ยุงเขาตายไปก่อนฮะ เพราะว่าอันนี้ได้บัฟโจมตีแถวหลังเพิ่มขึ้นนะฮะ ทำให้รุนแรงเหลือเกินฮะ ระเบิดปืนจักรกลรับแรงกระแทกจีน้อยเข้ามาฮะ อาวุธสามดาวด้วย บึ้ม มี damage อยู่นะฮะ แต่ไม่มียุงแดงไล่โจมตีแล้วไง อ่าฮะ แฟตครับโจมตีคลื่นแสงครับ
絶技。
ปาบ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 ไปที่สามล้านห้านะฮะยุงแดงไล่โจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนติดต้านทานนะฮะหมาเขามาครับแฟตทะลวงครับปาบ ปาบ ไปที่ห้าล้านแปดนะฮะแฟตผมสวนไปติด critical นะฮะ ปู่บอมจิ้มธรรมดาเรดาร์ให้ยุงนะฮะยุงแดงไล่โจมตีปึ๊บติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วก็ มาดูกันหน่อย Transform Silver ที่อัปเกรดมาครับจังหวะนี้มาครับ Transform Silver ครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหเห็นไหมฮะตาแดงๆฮะ ตาแดงๆจะไว้ใจได้กาโอ้โหหล่อเท่จริงๆฮะจังหวะนี้ Transform Silver อาวุธ ของอัศวินจักรกลอาวุธ 3 ดาวนะฮะเป็นตาแดงๆกระพริบกระพริบนะฮะอ๋อ ตบหน้าโยกไปตบหน้าโยกไปจังหวะนี้มาครับเปิดเพลงบันดาลใจจากฝั่งเขาฮะ ปึ๊บ ฮิวมาไม่ไล่โจมตีด้วยโอเคยุงแดงไล่ไล่ตีใครดี จีนอสแล้วกัน จู่โจมพริบตาใส่จีนอสป้าบ ไปที่สิบล้านนะสิบล้านติดไม่ดับไปแล้วก็ ทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับฟูยุไคมาจังหวะนี้กลืมไปที่สามล้านสามนะฮะ และยุงแดงไล่โจมตีหมาเฝ้าบ้านแมนลงไปนอนนะฮะ รับแรงกระแทกจีนอสฮะ ระเบิดปืนจากกลอาวุธสามดาวในชุดสูทบึ้ม โอ้สิบเก้าล้านมาโอ้โหแฟดลงไปนอนนะฮะโอเค หมัดเหล็กวายุไซโคซะหน่อย จังหวะนี้ วูบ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 แล้วยุงแดงไล่โจมตี หน้ากากหวานเรียบร้อยฮะแล้วก็ระเบิดสนามพลังของลูนมาครับ Transform Silver จะปิดฉากเลยไหมฮะอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ครับ Transform Silver ตาแดงกระพริบกระพริบแล้วตีไปที่สี่ล้านเจ็ดนะฮะยุงแดงไล่โจมตี ก็ปิดฉากไปฮะเรียบร้อย มาเรายังดูอัศวินขับเคลื่อนยังไม่หนำใจนะฮะเราไปกันต่อฮะจังหวะนี้กึบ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  มา เราเจอคนนี้แล้วกันได้แต้มเยอะดีโอเค มาเริ่มลุยกันเลยอ่ะผมปล่อย auto นะเพราะว่าจังหวะนี้ น่าจะปล่อย auto แล้วน่าจะชนะเอาผมพากอย่างเดียว เออมายืดหยุ่น บทเพลงบันดาลใจมาครับจากฝั่งหน้ากากหวานผมฮิวมา buff เพื่อนร่วมทีมตีหน้าจีน้อยไปสองที แล้วก็รับแรงกระแทกจากบทเพลงบันดาลใจจากฝั่งเขาครับฮิวมา ตบหน้าปู่บอมผมไปหนึ่งทียุงแดงครับจู่โจมพริบตาใส่หน้ากากหวานเขาปาดติด critical ไปที่ห้าล้านสองนะฮะ แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับจังหวะนี้กลืม แล้วโอ้โหนั่นนะฮะ หน้ากากหวานเขา หน้ากากหวานเขาก็ลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยฮะเลื่อนหินทำลายฟ้ารับแรงกระแทก ทัศมากิเข้ามาครับรึบไม่มี damage นะฮะไม่มียุงแดงไล่โจมตีแล้วแฟดผมสวนไป โอเคมารับแรงกระแทกระเบิดปืนจากกลจากจีนอสฝั่งเขาอาวุธ 3 ดาวด้วยบึ้มไม่มี damage เหมือนกันฮะ แฟดผมสวนไปติด critical ฮะ มาครับโอ้โหแต่ว่าสถานะสนามพลังนี่รุนแรงเหลือเกินฮะแฟดผมเกือบตายนะฮะแล้วปาดมาติดบทขยี้ไปสองตัวฮะยุงแดงไล่โจมตีซอมบี้แมนฮะ โอเคครับมาครับรับแรงกระแทกจากบอลพลังงานซอมบี้แมนโอ้โหแฟดผมลงไปนอนเลยนะฮะ ปู่บอมจิ้มธรรมดาติดเรดาร์ให้ยุงแดงไล่โจมตีใส่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ติดไม่ดับอีกฮะ โอเคครับระเบิดสนามพลังไปแล้วก็มาครับระ Transform Silver ตาแดงกระพริบกระพริบปาดไปจังหวะนี้ซอมบี้ไอ้ไม่ใช่วัคซีนแมนลงไปนอนฮะเรียบร้อยฮะ มาครับเข้าสู่ turn ที่สองฮะหน้ากากหวานผม ยืนอยู่คนเดียวบนเวทีฮะไม่มีหน้ากากหวานฝั่งเขาแล้วแล้วตบหน้าจีน้อยไปสองทีฮะ แล้วก็ยุงแดงครับ จู่โจมพริบตาใส่ทัศมากีฝั่งเขาปาดไปจังหวะนี้ไม่เข้าฮะแต่ว่าทำให้โล่จางได้นะฮะจังหวะนี้เลื่อนหินทำลายฟ้ามาครับ จะทำให้โล่ของทัศหายไปไหม โล่ของทัศยังไม่หายนะยุงแดงก็เลยไล่โจมตีปู่บอมนะฮะปู่บอมลงไปนอนเรียบร้อยฮะ รับแรงกระแทกจากเลื่อนหินทำลายฟ้าฝั่งเขาครับกลืม ไม่มี damage นะฮะไม่มียุงแดงไล่โจมตีด้วยโอเคมา จีน้อยครับรับแรงกระแทกระเบิดปืนจากกลอาวุธสามดาวในชุดสูตรเหมือนเดิมต้ม ไปที่สี่ล้านนะฮะอัศวินขับเคลื่อนผมยืนไหวนะฮะมาครับปู่บอมจิ้มธรรมดาเรดาร์ให้ยุงฮะโอ้โหตีไป นี่ฮะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ลงไปนอนฮะมาครับ Transform Silver ครับใส่สอง target กระพริบกระพริบปาดไปเรียบร้อยฮะจบด้วย Transform Silver ครับ โว้ นี่ฮะก็จะประมาณนี้ละกันนะครับก็ สำหรับไอศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดผมก็สู้ได้ทุกคนนะฮะยกเว้นพี่บัต <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมใช้ตู้คีบ สุ่มตู้คีบเหมาหมดตู้เพื่ออาวุธของอัศวินขับเคลื่อนเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะก็จะมีการปิดเซิร์ฟนะฮะในช่วงเที่ยงของเวลาไทยนะฮะ เปิดมานะครับอัปเดตเพียบครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกิจกรรมให้ถ้าเกิดผมมีเวลานะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ